ทางแห่งความดีเรื่องธรรมทานการให้ธรรมชนะการให้ทั้งปงรถแห่งธรรมชนะรถทั้งปงความยินดีในธรรม ชนะความยินดีทั้งปวงความสิ้นตนัณหาชนะทุกทั้งปวงทานนั้นในพระพุทธศาสนาท่านแสดงไว้สองอย่างคืออามิสทานหนึ่งธรรมทานหนึ่ง การให้สิ่งของภายนอกทั้งปวงเรียกอามิสถานการให้ธรรมการพร่ำสอนให้เว้นชั่วทำดีเรียกธรรมทานทั้งสองอย่างเป็นกิจที่ดีควรทำแต่สงยกย่องธรรมทานว่าเลิ่เพราะอามิตรนั้นอาจเป็นโทษก็ได้บางคนได้รับอามิตรคือลาบมากก็มัวเมาในลาบหยด แต่ทํามีแต่จะทําให้คนดีเมื่อคนดีแล้วลาบยศที่เกิดขึ้นแก่คนดีย่อมไม่เป็นโทษแก่ใครอามิสถานนั้นอาจให้โทษหรือคุณก็ได้สุดแล้วแต่โยนิโมสมนัิการของผู้ให้และผู้รับ พึงถวายจีวรแก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีนาสพทั้งหลายผู้นั่งติดติดกันในจักรวาลถึงพรมโลกการที่พระพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาด้วยพระคาถาเดียวในสมาคมนั้นยังประเสริฐกว่าอามิสถานนั้นมีค่าไม่ถึงเศษหนึ่งส่แห่งพระดำรัดของพระพุทธเจ้า การแสดงก็ดีการกล่าวสอนก็ดีการสดับก็ดีซึ่งธรรมเป็นของใหญ่อย่างนี้อันหนึง่งการฟังธรรมมีอานิสงส์มากธรรมทานประเสริฐกว่าบินตาทานอันประนีประเสริฐกว่าเสนาสนทา,านอันโอรานเช่นมหาวิหารและโลหะประสาทตั้งหลายแสนประเสริฐกว่า เศสัจฐานอันประนีอันหนึ่งคนเหล่านั้นทําอามิสถานเหล่านั้นได้ก็เพราะได้ฟังธรรมมาก่อนเว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้วพระสาวกอื่นๆแม้มีปัญญาเช่นพระสารีบุตรก็ต้องฟังธรรมเสียก่อนจึงทำที่สุดแห่งทุกสลัดตนออกจากภพได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองที่ทรงได้รับการยกย่องจากพระสาวกทั้งหลายก็เพราะทรงประทานธรรมทานอยู่เป็นประจำแก่พระสาวกทุกมูลเหล่าตลอดพระชนชีพดังนั้นธรรมทานจึงประเสริฐที่สุดย่อมชนะทานทั้งปวง รถแห่งธรรมย่อมชนะรถทั้งปวงรถอย่างอื่นยังเจืออยู่ทด้โทษโทษเพราะน้อยเกินไปบ้างมากเกินไปบ้างเพ็เกินเปรี้ยวเกินเป็นต้นอันหนึ่งการติดในรถแห่งวัตถุเป็นต้นว่ารถอาหารย่อมก่อให้เกิดกิเลสบาประธรรมมากมายรถกามก็เหมือนกัน ส่วนรถแห่งธรรมมีคุณโดยส่วนเดียวรถทุกชนิดที่เกิดจากต้นไม้หรือรถชั้นสูงเช่นสุทารถของเทพยดาย่อมเป็นปัจจัยให้สัตว์ตกไปและติดอยู่ในสังสารวัตรเสวยทุกโดยแท้ส่วนรถแห่งพระธรรมกล่าวคือรถแห่งโพธิปักขิยธรรม37และโลกุตรธรรม9ก ประเสริฐกว่ารถทั้งปวงความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงความยินดีในอย่างอื่นเช่นความยินดีในบุตรพัญญาหรือทรพัพย์สมบัติความยินดีในลาบยศชื่อเสียงความพอใจในดนตรีการฟ้อนรำขับร้องไปต้นย่อมเจืออยู่ได้โทษและทุกนานา,นาประการเป็นความสุขเพียงเล็กน้อย มีทุกตามมามากส่วนความอิมใจอันเกิดจากธรรมของผู้สอนธรรมก็ดีผู้ฟังธรรมก็ดีปฏิบัติธรรมก็ดีละเอียดอ่อนลึกซึ้งลุ่มลึกและสามารถทรงบุคคลน,นั้นให้พ้นจากทุกได้ความสิ้นตัญหาย่อมชนะทุกทั้งปวงท่านหมายเอาพระนิพพานซึ่งประเสริฐกว่าทุกอย่าง ครอบงำทุกอย่างเรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบเท้าสกะเทวราชมีเรื่องย่อดดังนี้ สมัยหนึ่งพวกเทพชั้นดาวดึงประชุมกันตั้งปัญหาขึ้นสี่ข้อว่าบรรดาทานทั้งหลายทานชนิดไหนยอดเยี่ยมบรรดารถทั้งหลายรถอะไรเลิศบรรดาความยินดีทั้งหลายความยินดีอะไรเป็นเลิศบัณฑิตกล่าวว่าความสิ้นไปแห่งตันหาประเสริฐที่สุดเพราะเหตุใดเทวดาทั้งมวล ไม่อาจตอบปัญหานี้จึงพากันไปหาเท้ามหาราชแม้เท้ามหาราชก็ตอบไม่ได้จึงพากันไปเฝ้าเท้าสกะเท้าสกะได้นำเทพทั้งมวลมาเฝ้าพระทศพลนัเชตวนารามทูลถามปัญหานั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสเฉลยว่าธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวงเป็นอาริ มีนัยะดังพันนามาแล้วแต่ต้นท้าวสกัทรงสดับธรรมกถาของพระศาสดาแล้วทูลว่าธรรมทานมีอนิสงส์ถึงปานี้เหตุไหนพระองค์ จึงไม่รับสั่งให้ส่วนบุญแก่พวกฆ่าพระองค์บ้างพระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าตั้งแต่นี้ไปเมื่อภิกษุแสดงธรรมหรือฟังธรรมหรือสนทนาธรรมขอให้ให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วไป